โอเค เรามาเจอกันอีกแล้ว หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องกฎจราจรไปแล้ว ผมก็แบบ ได้ใบขับขี่มาแล้วอะ ผมก็เลยว่าจะมาสมัครงาน ใช่ครับ เกมนี้ต้องสิทธิพิเศษดังนั้น ไปนี่เพื่อการเล่นที่ราบรื่น หากต้องการใช้บริการ Google Play ให้ข้อมูลเกี่ยวกับบัญชี Google Play ของคุณ ซึ่งเหล่านี้สำหรับฟังก์ชันที่จำเป็นเท่านั้นสำหรับการเล่นเท่านั้น และไม่ใช่สำหรับการจัดเก็บข้อมูลหรือวัตถุประสงค์อื่น ยืนยัน โอเค เราได้ล็อกอินไปแล้วเรียบร้อย ด้วยระบบของ Google Play บริษัทที่หนึ่งในที่สุดฉันก็จะได้มาทำงานที่เกาหลี ฉันฝันมาทำงานที่นี่มาตลอด ฉันตื่นเต้นสุดๆเลย XD มาเริ่มกันเลยเถอะ การประเมินการสัมภาษณ์ ผมสัมภาษณ์ไม่ผ่านแล้วครับ การสอนเล่น อย่าโดนไล่ออก การลาออกที่แนะนำ จากนี้ไปฉันจะโดนไล่ออกด้วยสาเหตุหลายอย่าง คุณต้องช่วยให้อยู่รอดบริษัทเกาหลี เพื่อที่วันหนึ่งจะได้ไปถึงขั้นสูงสุดของบันได ตำแหน่งคนหางานทำงานการจะหางานใหม่ เคล็ดลับรอโอกาสสุดท้ายเพื่อที่เรา บริษัทที่สองมีคนมากมายสัมภาษณ์งาน แต่ว่าไม่มีใครตอบตกลงเลย ฉันก็เลยจำเป็นต้องไปสัมภาษณ์งานที่อื่น การประเมินการสัมภาษณ์คุณตกงานอีกรอบ นั่นแหละ งานมันหายากอะคือแบบผมแบบพยายามเต็มที่แล้ว ผมรู้สึกเศร้าผมมาสมัครบริษัทที่3แล้วดราม่าซะงั้น ฉันหวังว่าฉันจะเป็นหนึ่งในคนงานที่เดินผ่านมาขนาดนี้ ที่มีบัตรประจำตัวพนักงานห้อยคอการสัมภาษณ์ งานไม่เคยราบรื่น ตก อุ้ย โอ้ผมในที่สุดผมก็ได้เป็นเด็กฝึกงานแล้ว ผมรู้สึกซาบซึ้ง โอเคมา เริ่มการทำงาน การทำงานคือยังไง บริษัทตำแหน่งเด็กฝึกงานอันดับธาตุโบนัส ทำไมคุณถึงโดนไล่ออก โอเค งานนอก ไม่อ่ะ ท้ายที่สุด คุณสามารถ ลองผ่านการท้าทาย โอเค อย่างแรกเมื่อเห็นเครื่องหมายแจ้งเตือน ขึ้นให้แตะ และจะทำงาน คุณทำงานอัตโนมัติคุณจะได้รับ หากคุณสัมผัสครบอย่างต่อเนื่อง จะแลกกับสุขภาพ เอาแล้วลุกเป็นฟืนเป็นไฟ อะ หากคุณโดนไล่ออกโอกาสที่จะถูกได้ออกเหตุผลเดียวลดลงที่บริษัทใหม่ของคุณคุณจะเริ่มมี ระดับที่ตำแหน่งสูงสุดของคุณ2ระดับ วันนี้ทำงานหนักเกินไปฉันรู้สึกไม่ดีเลย ฉันคิดว่าฉันต้องพักบ้างคุณออกจากงานเพื่อพักผ่อน โอ้โอกาสรอดชีวิต70ผมแบบ ผมโดนใช้หนักเกินไปผมรับไม่ได้ ตอนนี้ฉันมีแค่การทำงานฉันไม่สำคัญแล้วฉันควรจะกลับไปหรือเปล่า ไม่ฉันต้องทำได้พยายามเข้าสิกำลังใจตัวเองที่กำลังใจจะไปสัมภาษณ์ โอ้เป็นการอ่านที่โคตรมั่วเลย คุณได้เป็นเด็กฝึกงานยินดีด้วยครับ ครับผม งานนอกเวลาไม่จำเป็น ทำไมถึงโดนไล่ออกก็เพราะว่าเหนื่อย ครับ อย่าบอกนะว่า ฮะ กำลังสร้างใหม่เพราะเราไม่ต้องทำงาน อีกต่อไปแล้วคุณโดนไล่ออกเพราะคุณทำงานหนักเกินไปไม่มี ฮะ คือท่านครับผมทำงานเพื่อบริษัทเลยนะท่าน ท่านไล่ผมออกอย่างนี้ผมเศร้า ทำไมหางาน ในอาคารใหญ่โตขนาดนี้ มันถึงได้ยากนักนะ ไม่ได้ ฉันต้องไม่เป็นแบบนี้คิดบวกเข้าไว้สิ เขาไปสัมภาษณ์กันเถอะ ครับพี่สุดจริงอ่ะ ผ่าน ไม่ผ่าน จะตาย ไม่ผ่าน บริษัทที่ 6 ฉันไม่อยากทำแล้ว แต่นี่เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาของฉัน ยังบังคับให้ฉันต้องสู้ ขอบคุณมาก เงินกู้ ยืมเพื่อการศึกษา สรุปคือ หางานใช้หนี้ ตกอีกแล้ว มันบอกช้ำ จะโดนได้ออกมีการศึกษาของประวัติข้อมูลอุปกรณ์ของคุณ บริษัทที่ 7 แม่ของฉันบอกว่า เลิกหายใจ ทิ้งไปวันๆ ได้แล้วไปหางานพาร์ทไทม์หรืออะไรสักอย่างทำซะ เอาละฉันจะเช็คเรซูเม่ของฉันทุกวัน และส่งใบสมัครวันละหลายที่ ฉันกำลังจะพยายาม ฉันไม่ได้มีชีวิตแบบสูญเปล่า วันนี้ฉันจะต้องได้งาน ลุงให้ผม มันต้องอย่างนั้นสิลุง ผมเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวแกงขี้เหล็ก นี่ดู กำลังใจ เพราะเราไม่ทำ มีใครมีงานให้ผมช่วยไหมครับ มาเลยครับมาเลย มาเลยครับมาเลย อย่ากดเยอะอย่ากดเยอะ ให้มันลดน้อยๆ โอ้โห3เลย เราพยายามกดทีละจึกทีละจึก คือพี่ครับงานผมเยอะแล้วครับ การท้าทาย ครับพี่ เอ้ย การเลื่อนตำแหน่งมีโอกาส 50% สวัสดีครับบอส เพื่อสร้างวัฒนธรรมของบริษัทที่เราจะตัดสินใจกิจกรรมเดินป่าวันเสาร์นี้ คือว่าฉันต้องไปที่สถาบันในวันเสาร์ ครับ แต่สุขภาพลดลง 20 หัวหน้าบริษัททำพิษ ทุกคนบอกว่าเสดเป็นเพียงแค่คนที่โชคดีคนหนึ่ง แต่การคิดลบ นั่นมันทำให้อะไรสำเร็จขึ้นมา ฉันหมายความว่าทำไมฉันถึงไม่ได้แบบเขา ความเพียรนำมาซึ่งความสำเร็จ เราต้องสู้ต่อไป อย่าไปยอมแพ้ ไอ้สอง ถ้านายยอมแพ้ นายก็จะเป็นหนี้ สู้เขาไอ้สอง หืม อุ๊ย ฉันใส่ศูนย์เกินไปตัวหนึ่งในเอกสารเนื่องจากคุณทำผิดพลาดร้ายแรง คุณจึงโดนไล่ออก โอเค ตัด โอเค ผมเข้าใจเกมแล้ว อันนี้มันสอนเล่นอยู่ มา บริษัทที่9 งานครีเอทีฟแบบไหน กันนะ ที่บริษัทนี้จะให้ฉัน ทำ เพื่อเป็นการ ทรมานฉัน ตอนนี้ฉันตื่นเต้นเรื่องนี้มาก จริงๆ X T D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  T คุณ ไม่ผ่าน เดาถูก ทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้าง ฉันระเบื่อจริงๆเลย บริษัทที่ คำถามคือ ลองบอกเราเกี่ยวกับประสบการณ์ที่แย่ที่สุดในชีวิตคุณ ถ้าคุณอยากรู้คำตอบเรื่องนั้นจริงๆ คุณจ้างฉันเข้าไปทำงานก่อนไหมล่ะ ไว้ใจฉัน ไว้ใจจะบอกคุณ ฉันจะบอกคุณ เพราะว่าฉันมีคำตอบเยอะมาก ไม่ว่ายังไง ฉันต้องได้งานที่นี่ ครับพี่ สู้เขาครับพี่ เฮ้ย เฮ้ย สวยพี่สวย นี่นะ การที่เราทำงานผิดพลาด ครับพี่ เรื่อยๆครับพี่น้อง ครับพี่ ปูปิดปูปิดปูปิด ฉันรู้สึกอยากกินขนมขบเคี้ยวสักหน่อย อยากได้มันฝรั่งจัง มันฝรั่งทอด ฉันควรลุยดีไหม ยืนยัน เดี๋ยวไปกินขนม เชื่อพี่ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมได้ยินเสียงขนม หรือหูฝาดไป รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนคือหนทางสู้ ได้เวลาประสบการณ์มาตอนทำเมื่อประธาน เราควรจะรีบ คุณต้องทำงานแต่สุขภาพของคุณ เอาแล้ว มีคนมาแล้วจ้า โอ้โห อือหือ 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 งานกองเท่าภูเขาครับ ผมทำไม่ทันพี่ครับ เออโดนไล่ออก เฮ้ยไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้ยสุขภาพ สุขภาพ โอเค พี่ครับ เร็ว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  โอเค อือหือ มาไม่หยุดเลยครับพี่น้อง เร็วรีบเสร็จ โอเค อือหือ อ้าย ไม่ทันอยู่แล้ว เอื้อ อ้าวการประเมินการเลื่อนตำแหน่งอะ เอื้อคุณโดนไล่ออก พวกเขาไม่ได้จ้างฉันต่อหลังจากสิ้นสุดการฝึกงาน ฉันต้องหางานใหม่ โอเค ถือว่าเป็นการจบ การฝึกสอน โอเค โบสิโปจะถามคำถามแปลกๆเช่นถ้าคุณต้องติดอยู่บนเกาะร้างคุณจะเอาอะไรติดตัวมาคือว่าฉันจะถามได้ไหมว่า ถ้าฉันได้งานนี้ฉันควรเอาอะไรติดตัวมา อย่างพ่อเลย โอเคมา เฮ้อตกงานอีกอะ รวยถ้วยที่สุด บัดซบ คำถามคือลองบอกเราเกี่ยวกับประสบการณ์ที่อ๋ออันนี้อันเก่าข้ามเลย บัดซบอ๋อยัง บัดซบจริงด้วย 90% แล้วนะน้อง ถ้าน้องยังไม่ได้อีกพี่ไม่รู้ว่าน้องจะควรจะทำ ที่จริงฉันยังพยายามสมัครเข้าร่วมกองทัพแต่พวกเขาปฏิเสธฉันเพราะมีผู้สมัครมากเกินไปวันนี้ฉันเดาว่าฉันต้องเสี่ยงชีวิต ไม่พอที่จะให้ได้งานฉันจะไปสัมภาษณ์ก็แล้วกันเพื่อจะได้งาน ได้เหอะนะ นั่นแหละ ก็นั่นแหละครับ ผมก็ได้งานเป็นที่เรียบร้อย โอเคดูกัน โดนไล่ออก พอเป็นเด็กฝึกงานปั๊บเขาก็ไล่ผมออกเลย ช้าๆไปไม่ต้องรีบ งานหมดแล้วเหรอ อย่าไปท้าทายอำนาจมืดสิ นั่นไง ทำเรื่อยๆชิวๆ เราพยายามคุมหลอดสีแดงๆให้อยู่ประมาณ20นะ ขอทำก่อนละกัน ไม่รู้ไม่ขึ้นสีเขียวไม่รับ ต้องรับละ ระหว่างทางกลับบ้านในวันศุกร์ ฉันว่าจะซื้อหวยคงเป็นวิธี ไม่ซื้อยืนยัน ผมไม่ซื้อหวย ผมไม่ใช่คนเล่นหวย ผมจะไม่เล่นหวยเด็ดขาด รอให้สีเขียวขึ้นก่อนนะ เราค่อยกด โอเค ไปรับงาน เอ๊ะ ทำไมเสียงเหมือนหัวหน้าจะมาเลย ไม่เอาไม่มานะ อย่ามานะ โอ้ย พี่ก็ขยันสั่งงานจังเลย โอ้โห นี่แกล้งเด็กใหม่ปะเนี่ย งานพวกนี้ไม่ต้องรับก็ได้ เราไปงับ รับ ไม่ใช่งับ เอื้อโดนไล่ออกเพราะไม่รับงาน เอื้อตำแหน่งเด็กฝึกงาน โอกาสรอดชีวิต เฮ้ ทำไมคุณไม่ทำงาน คุณโดนไล่ออกเพราะคุณไม่รับงานที่หัวหน้าคุณมอบให้ มา โอเค บริษัทสุดท้าย ถ้าเกิดเราไม่ได้ เราก็จะจบคลิป ถ้าเราได้เราก็จะเล่น เอาสิ ดันได้เฮเลย มา ก็เอาสิครับ คุณไล่ออกเพราะคุณไม่รับงานยังไงล่ะ คุณเลย เดี๋ยวนะ อ๋อ บริษัท นึกว่าอายุ14 อย่าบอกนะว่า ใส่เลขศูนย์ โอเค มาอันนี้บริษัทสุดท้ายจริงๆละ ไม่รับคือจบคลิป อ่ะดันรับอีก ไม่น่ารีบเลย เดี๋ยวเอาไว้งานเยอะๆเราค่อยรีบก็ได้ ปึ๊บกดไป1กดไป2โอเค กันก่อนกันก่อน1 2โอเค1โอเค โอ้ย1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 รอรับรอรับ ปั๊บรับ ก็ขออภัยนะถ้าเกิดเงียบๆหน่อย ตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่ อุ้ยรีบ รอเขียวโอเครับ พับพับ พับ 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 พึบรับ พึบรับพึบรับ รอคุณดาวรอคุณดาวรับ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  รับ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  รับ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  โอเค โอ้ย เสียวเหลือเกินพี่น้องครับ โอเค งานเรื่อยๆ รับ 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 โอ้ย เสียเงิน 2,000 โทรศัพท์จากธนาคารสวัสดีเราโทรมา จ่ายดอกเบี้ยไปก่อน เราจะไม่มีตังค์ โอเค เรื่อยๆเรื่อยๆยาวไปยาวไป เอ้ารับผิด โอ้ยมาทีละงานได้ไหม มาทีสองงานโอ้โหพี่น้องครับ จุ๊บจุ๊บ รอเขียวรอเขียวโอเคเขียวเรารับเขียวเรารับ โอเคการประเมินตำแหน่ง เลื่อนขั้นเถอะครับ เพื่อตกงาน โอเค ตัด